ใครอยากมีเคสสวยๆไว้ใช้ ห้ามพลาดคลิปนี้ มีใครชอบใช้เคสใสเหมือนเราบ้าง แต่ปัญหาก็คือ น้องเหลืองเร็วสุด จนต้องเสียตังค์ซื้อใหม่ตลอด ขั้นตอนแรกเนี่ย เรามาวาดร่างกันก่อน เราว่าเคสเก่าๆเนี่ยยังใช้งานได้ดีอยู่ เลยจะเอามา paint ด้วยสีอะคริลิกดีกว่า วันนี้เราจะใช้สีอะคริลิกของ Renaissance นะ อันนี้คือดีมาก paint ได้หลายพื้นผิว แถมสียังแน่นมากๆ ตอน paint คือเราต้องลงสีจากด้านในเคส เวลาลงสีเนี่ยเราจะเริ่มลงสีที่อยู่ชั้นแรกสุดก่อน กับพวกรายละเอียดเล็กๆ เราว่าสีอะคริลิกเนี่ยเสน่ห์ของสีคือเนื้อสีที่ลื่นๆ แต่พอทาแล้วปุ๊บสีสดแล้วก็เนียนมากๆ เสร็จแล้วเราค่อยลงสีชั้นที่ 2 เวลาลงสีเนี่ยให้ปาดสีไปในทางเดียวกัน สุดท้ายเราจะระบายพื้นหลังโดยทาไปให้ทั่วแบบนี้ อ๋อ ตอนลงสีแต่ละชั้นต้องรอให้ชั้นก่อนหน้าแห้งก่อนด้วยนะ เสร็จแล้วน่ารักมากเวอร์ ลองทำตามกันได้เลยนะ